สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูยำขนมจีนปลาทูกรอบครับเป็นเมนูยำแซ่บๆที่ทำง่ายๆแล้วก็ใส่เครื่องแน่นๆเลยนะครับตัวน้ำยำปลาร้าเนี่ยรสชาติจัดจ้านแซ่บนัวแล้วก็ใส่ทั้งหมูยอปลาทูทอดแล้วก็ปลาทูกรอบฟูด้วยนะครับมันก็จะช่วยเพิ่มความหอมความกรอบแล้วก็อร่อยขึ้นด้วยนะครับเมนูนี้ทำทานกันที่บ้านหรือว่าจะทำขายเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นเส้นขนมจีน300กรัมต่อไปจะเป็นเครื่องยำนะครับก็จะมีพริกจินดาเขียวแดงประมาณ10เม็ด มะนาว2ลูก หอมแดงประมาณ6หัว ถั่วฝักยาวประมาณ5ฝัก ผักชีฝรั่งประมาณ2ต้น หมูยอประมาณ100กรัม พริกป่น1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ ผงชูรส1ช้อนชาน้ำปลาร้าปรุงสุกประมาณ4ช้อนโต๊ะ ต่อไปเป็นน้ำเชื่อมใสตราษฎานะครับเราใช้1ช้อนโต๊ะครึ่งเป็นน้ำเชื่อมใสเข้มข้นที่ผลิตจากอ้อยธรรมชาติเลยนะครับใช้ได้ทั้งเมนูคาวแล้วก็เมนูของหวานด้วยครับ ต่อไปเป็นปลาทู2ตัวเราจะทอดใส่ในน้ำยำนะครับแล้วก็อีก1ตัวเราจะแกะเอาแต่เนื้อไปทำเป็นปลาทูฟูกรอบนะครับแล้วก็แป้งทอดกรอบอีก1ช้อนโต๊ะครับ ขั้นแรกเราก็มาเตรียมหมูยอก่อนนะครับหมูยอเราก็เลือกแบบไหนก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะครับวันนี้ daddy เลือกที่มันมีหนังหมูมาด้วยนะครับเวลาเคี้ยวมันก็จะได้ความกรุบๆเข้าไปนะครับเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ1แท่ง daddy ผ่าเป็น4ส่วนนะครับแล้วก็ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ จากนั้นเราก็นำไปลวกให้สุกครับ ตั้งน้ำให้ร้อนนะครับแล้วก็ใส่หมูยอลงไปลวกสักครู่หนึ่งนะครับพอนิ่มแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำปลาทูกรอบฟูนะครับเราก็นำปลาทูมาแกะเอาแต่เนื้อนะครับจากนั้นเราก็ขยำเนื้อเนี่ยให้มันเละก่อนนะครับ อย่าให้มันเป็นชิ้นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะไม่ฟูนะครับ พอขยำจนเละแล้วนะครับเราก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปครับ daddy ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับเราก็ขยำแป้งกับเนื้อปลาทูเนี่ยให้เข้ากันเลยนะครับมันก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับแล้วก็นำปลาทูไปทอดให้กรอบเลยครับ เวลาเราใส่ลงไปเนี่ยเนื้อปลาทูมันจะฟูขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับทอดไปเรื่อยๆจนเหลืองกรอบเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตั้งไฟกลางๆนะครับแล้วก็นำปลาทูลงไปทอดได้เลยครับ ทอดไปเรื่อยๆจนปลาทูด้านหนึ่งเหลืองนะครับแล้วก็กลับด้านทอดอีกด้านหนึ่งให้เหลืองกรอบนะครับจากนั้นเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับพักทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเดี๋ยวเรามาแกะเอาแต่เนื้อครับ ต่อไปเราก็นำหอมแดงมาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆครับเพื่อนๆจะใช้หอมแดงหรือว่าจะใช้หอมแขกก็ได้นะครับ ต่อไปก็เป็นถั่วฝักยาวครับตัวถั่วฝักยาวเนี่ยเราก็มาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ ตัวถั่วฝักยาวเนี่ยมันจะมีความหอมเวลาเคี้ยวเข้าไปก็จะมีความกรุบกรอบด้วยนะครับทำให้ยำขนมจีนของเราเนี่ยอร่อยขึ้นครับ ต่อไปเป็นพริกจินดาเขียวแดงนะครับใครจะใช้พริกจินดาพริกขี้หนูได้เลยนะครับแล้วแต่ความชอบครับซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพิ่มความเผ็ดแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยครับ สุดท้ายก็เป็นผักชีฝรั่งครับใครจะใส่ต้นหอมผักชีไปด้วยก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปพอเราเตรียมเครื่องเสร็จแล้วเราก็จะนำปลาทูที่เราพักไว้จนเย็นแล้วมาแกะเอาแต่เนื้อครับตัวเนื้อปลาทูเนี่ยมันจะทำให้ยำขนมจีนของเราเนี่ยมันมีความอร่อยขึ้นนะครับเราก็จะใส่ เนื้อปลาทูเข้าไปด้วยนะครับ พอเราแกะเนื้อเสร็จแล้วเราก็จะฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับใส่ลงไปในน้ำยำได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มยำกันเลยนะครับอย่างแรกเราใส่น้ำปลาร้าน้ำปลา พริกป่น แล้วก็น้ำเชื่อมครับวันนี้เราใช้น้ำเชื่อมใสเข้มข้นตราษฎานะครับเราจะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับถ้าใครไม่มีน้ำเชื่อมใสแบบนี้ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามีน้ำเชื่อมแบบนี้มันก็จะสะดวกนะครับใช้ได้ทั้งเมนูของคาวแล้วก็ใช้ได้ทั้งเมนูของหวานเลยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ผงชูรสเพื่อเพิ่มความนัวนะครับอันนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วก็มะนาวครับ มะนาว daddy ใช้ประมาณ2ลูกนะครับ ต่อไปเราก็ใส่พริกจินดาเขียวแดงซอยถั่วฝักยาวซอยแล้วก็หอมแดงซอยลงไปครับจากนั้นเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันครับชิมรสชาติว่าแซ่บนัวหรือยังนะครับเราจะต้องปรุงให้มันจัดจ้านขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่เส้นขนมจีนลงไปในรสชาติมันก็จะ drop ลงนะครับ พอเราได้รสที่ถูกใจแล้วนะครับเราก็ใส่หมูยอลวกลงไปครับ ตามด้วยปลาทูทอดครับ daddy ก็จะฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับมันจะได้แทรกเข้าไปในตัวยำได้ทั่วถึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าอีกสักเล็กน้อยครับ ต่อไปเราก็นำเส้นขนมจีนใส่ลงไปครับ แล้วก็คลุกเคล้าเส้นขนมจีนกับน้ำยำเนี่ยให้เข้ากันเลยนะครับคลุกไปสักครู่หนึ่งให้เส้นเนี่ยมันดูดน้ำยำเข้าไปก่อนนะครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ผักชีฝรั่งเป็นอย่างสุดท้ายครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับพอให้มันเข้ากันครับ แล้วเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ พอเราตักใส่จานเสิร์ฟแล้วเราก็จะโรยด้วยปลาทูกรอบฟูนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความกรอบแล้วก็มีความหอมนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความอร่อยให้กับยำขนมจีนของเราด้วยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เมนูยำขนมจีนปลาทูกรอบนะครับ สูตรนี้น้ำยำปลาร้าเนี่ยมีความแซ่บนัวจัดจ้านถึงใจแน่นอนนะครับ เพื่อนๆสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะครับ หรือใครจะทำเป็นอาชีพเสริมในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ